น้อยๆนึงก็เป็นลูกแล้วเนี่ย ต้นลำไย หวานแต่น้อย อันนี้นาเขาตัด ข้าวนี่ตัดเยอะตัดออกไปให้มันสั้น อันนี้พอตัดแล้วเขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่ค่ะ อาศัยว่าถ้าเราตัดแล้วเนี่ยถ้ามีน้ำแบบนี้ ข้าวไอ้ที่หญ้าที่ตัดไปเนี่ยใบข้าวที่ตัดไว้เขาก็จะเน่าเป็นปุ๋ย ก็จะทำให้ข้าวงาม ข้าวกับหญ้าขึ้นมาผสมกันเลยแต่ข้าวเยอะกว่าอยู่เดี๋ยวข้าวมันก็ สูงกว่าหญ้าค่ะ อันนี้หว่านปุ๋ยไม่ได้เพราะน้ำเยอะ น้ำเยอะมาก เรียวมีทักทายสวัสดีทักทายนะคะ นี่น้อยหนา โตแล้ว เนี่ยเป็นออกดอกแล้วนี่ มะละกอเป็นมะละกอฮอลแลนด์นะคะ นี่มะละกอออกดอกแล้วออกช่อดอกแล้ว เป็นมะละกอฮอลแลนด์ ดูค่ะดูปลา ดูฝูงปลาเขาวิ่งค่ะ ดูฝูงปลาเขาว่ายน้ำมาดูฝูงปลาค่ะ โอ้สวยมากเลย <chuckles> วิ่งมาแล้วมาเจอเรายืนอยู่ก็วิ่งกลับไป วิ่งไปวิ่งมาอันนี้เป็นปลาทับทิม เป็นบ่อปลาทับทิมเอาปลาทับทิม มาปล่อย เดี๋ยวมะพร้าวโอ้มะพร้าวออกจันทร์หรือยังต้นนั้น ให้ดูบรรยากาศสดชื่นสดชื่นในยามเช้านะคะ ได้กี่นาทีแล้วเนี่ย25นาทีแล้ว ประมาณนี้ วันนี้ก็มาสวัสดีทักทายกันนะคะคุณครูขออนุญาตขึ้นไลฟ์ <chuckles> ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาเป็นแรงกำลังใจขอบคุณที่มาส่งกำลังใจนะคะทุกคนดูปลาค่ะดูปลาค่ะดูปลา เป็นไงเป็นไง ดูปลานะคะ วิ่งกันขวักไขว่เลยค่ะ อ๋อคุณลุงเขาเปิดน้ำไว้ นี่ค่ะโอ้ดูค่ะดูปลาทับทิม ดูนะคะฝูงปลาวิ่งสวยงามมากเลย วิ่งไปวิ่งมาสวยงามมากเลยค่ะ นู่น อันนี้เป็นบ่อปลา บ่อปลาทับทิมแต่ไม่มีใครกิน เจ้าของก็ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เลี้ยงไว้ดูเล่น โอ้ยเยอะมากเลย รู้สึกว่า เยอะมากๆ เยอะมากๆ แม่ปูโบกมือบ๊ายบายได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวคุณครูก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ อีก 3 นาทีค่ะ อีก 3 นาที ขอเวลาอีก 3 นาทีนะคะ แล้วก็จะลงไลฟ์ค่ะ อย่าลืม ช่วยกดไลค์ด้วยนะคะ ช่วยกดใจให้ด้วยค่ะ เนี่ยอันนี้สงสัยอยู่ว่าอันนี้คือต้นอะไรเนาะ ลูกท้อไหมเนี่ย ลักษณะเหมือนลูกท้อเลย อันนี้มียอดออกยอดมา มันต้นอะไรนะนี่ แปลก งามด้วย พอหน้าฝน อู้ หน้าฝนมา หน้าฝนมา งามมากเลย เหมือนลูกท้อเลยอ่ะ เหมือนต้นลูกท้อเลย ถ้าปลูกต้นลูกท้อได้นี่มันสุดยอดแล้วนะ <chuckles> ชอบกินมากลูกท้อ